แม่ใหญ่อ้วนเนาะ เป็นต้นซะ นั่งอยู่เคียงกันก็ดีเนาะ <laughs> อากาศเย็นเป็นแนวหนึ่ง อากาศร้อนก็เป็นอีกแนวหนึ่ง โลดบ่คือกันอีหลีหยังว่า ยามอากาศเย็นโลดคือโลกมันติดแอร์เนาะ <laughs> คือโลกติดแอร์ <coughs> ไปอยู่หม่องใดก็คือท่อแอร์มันเย็นเฉยเฉยว่าซั่นเถาะเนาะ <coughs> เป็นตาสงสารมนุษย์เฮา บ่มีสิทธิ์หยัง ฮ้อนก็อดก็ทนหาให้มันเย็นเอา คันมันหนาวมาก็หาความอบอุ่นให้มัน <coughs> บ่มีสิทธิ์จะไปสั่งการ เฮาสิสั่งการว่า ให้โลกนี่เป็นไปดังใจเฮานี่บ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาเนาะ <coughs> เอา ก่อนอื่นก็มื้อนี้บ่เว้าหลายดอกเด้อ เว้าน้อยๆ เบิ่งนาฬิกามัน 7 โมง 34 นาทีละ หากก็ตีระฆังแก้งแก้งของโรงครัวเนาะ <coughs> เอา ขออนุโมทนา เมื่อวานนี้พี่น้องมาเยี่ยมเบิดมื้อหนึ่ง <laughs> ทางใกล้ทางไกล <coughs> โยมพิเศษพร้อมครอบครัวเพิ่นเอาถังน้ำพลาสติก 2,000 ลิตรมาถวาย เพิ่นว่าเอามาถวายถังหนึ่งก่อน มันมา <coughs> รถใหญ่บ่อยู่ว่าซั่น เพิ่นว่า สิเอามาถวายอีกสามใบ เป็นสี่ใบ เป็น 8,000 ลิตร โอ้ ว่าซั่นว่าคือสิสะดวกขึ้นอยู่ เก็บน้ำสำรองไว้อยู่ทางครัวเฮานี่ บัดหาน้ำประปามันบ่พอใช้อิหยังต่างๆ ก็สิได้เปิด ล้างถ้วย ล้างหม้อ ล้างจาน หรือหยังต่างๆ ก็คือสิสะดวก ว่าซั่นหลวงตาว่าเนาะ <coughs> และนอกจากนั้นเนาะ ร้อยตำรวจเอกพงษ์เจริญ อินอ่อน นายไพฑูรย์ แย้มแก้ว พร้อมครอบครัวเนี่ย เพิ่นมาถวายกัปปิยภัณฑ์มีน้ำเป็นต้น แล้วก็บำรุงบวรพุทธศาสนานี่ 1,500 บาท นายทองคำและครอบครัว นางวาสนา แก่นการ ร่วมทำบุญ <coughs> เป็นค่าภัตตาหารเข้าโรงครัวเนี่ย 1,200 บาท อันนี้บ้านหนองแห่ ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ จึงขออนุโมทนาสาธุ นอกจากนั้นนายจักรินทร์ วงศ์อนันต์ โยมแม่จันหอม ลีหลงศรี <coughs> โยมแม่มหาแมวเนาะ น้องชายมหาแมว และลูกๆ หลานๆ โอนเข้าบัญชีออมสินหลวงตา 28 เมื่อวาน มกราคม 67 เวลา 7 นาฬิกา 59 นาทีเมื่อวาน ทำบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาเดือนมกราคมนี่ 1,000 บาทเด้อ โมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ และคณะญาติธรรมสายบุญ อำเภอพนมไพร <coughs> เพิ่นมาเมื่อวานประมาณ 30-40 คน มาฮอดก็เลยได้ปรารภสนทนาธรรมกันดนเติบ ฟ้าวบ่โยม หลวงตาถาม บ่ฟ้าวข้าน้อย ว่าซั่น <laughs> ตั้งใจมา ว่าซั่น เพิ่นว่า มารอกราบพระอยู่ในวัดเฮาเบิด แล้วก็เลยไปสนทนาธรรมกันหลายสิ่งหลายประการ ก็จน <coughs> เวลาค่ำแหน่จักหน่อยจั่งแล้ว เพิ่นก็ถามเป็น ถามนั่นแหน่ เรื่องนั่นแหน่ เรื่องนี้แหน่ เพิ่นอยากฟังก็คือ เฮ็ดจั่งใดสิเอาบาปออกได้ ว่าซั่น เพิ่นว่า อยากฟังหม่องนี้ ว่าซั่น หลวงตาว่าเทื่อหน้าซะก่อนจั่งฟังเนาะ ว่าซั่น เพิ่นว่า เวลายังมีอยู่หลวงตา ว่าซั่น เพิ่นว่า ก็เลยปรารภปันเพิ่นฟัง <coughs> เมื่อสนทนาปราศรัยธรรมะตามสมควร เพิ่นเลยบำรุงบวรพุทธศาสนาวัดบ้านเก่าบ่อเฮานี่ 3,500 บาทเด้อ อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ หลวงตาเว้าเรื่องจิต จะแม่นเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนาะ หรือ 2 อาทิตย์แล้ว <coughs> ว่าเรื่องจิตเป็นผู้นำนี่ ผู้นำนี่มันพิลึกพิโลอีหลี แล้วก็สิ่งที่เกิดร่วมกับจิต ศึกษาจบลงได้ยากอีหลี เรื่องจิตเรื่องใจเนี่ย เอาพักไว้ซะก่อนซะ <coughs> เนาะ ที่หลวงตาปรารภมานี่สองพุทธพจน์สองบทนี่ มโนปุพพังคมาธัมมา ธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลนี่มีใจนำหน้า ที่หลวงตาเว้าอยู่บ่อยๆ คันใจบ่นำ ร่างกายเฮ็ดหยังก็บ่เป็น แล้วก็จิตเตนะ นิยติโลโก โลกอันจิตย่อมนำไป คำว่าโลกอันนำจิตนำไปนี่ก็คือกามโลก รูปโลก และอรูปโลก พุ้นนะ อันนี้หั้นจิตเป็นผู้นำไป อย่างคนสิไปนรกกะจิตนำไป แต่ว่าต้องมีโทสะ บัดนี้ผู้ใดสิไปสู่เปรตอสุรกายก็จิตนำไป แต่ต้องมีโลภะเกิดร่วมกับจิต บัดนี้ผู้ใดสิไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เป็นหมู เป็นหมา เป็นช้าง เป็นงัว เป็นควาย เป็นเป็ด เป็นไก่ ปูปลานาน้ำ อิหยังต่างๆ ก็ซ่าง <coughs> ก็จิตเป็นผู้นำไป แต่ต้องมีโมหะเกิดร่วมกับจิต จั่งซี้นะ บัดนี้ อันนี้หั้นส่วนอบายภูมิ บัดนี้จิตสินำมาสู่โลกมนุษย์ ก็เพราะมีศีลห้า กรรมบถ 10 เกิดร่วมกับจิต จั่งได้มาสู่โลกมนุษย์ นำมาสู่โลกมนุษย์ บัดนี้คันสิไปสวรรค์ บัดนี้หกชั้นนั่น ต้องมีมหากุศลจิตแปดดวง บ่ดวงใดก็ดวงหนึ่ง นำเกิดร่วมกับจิต จิตก็เลยนำไปสวรรค์ เห็นบ่ มันเป็นเรื่องสลับซับซ้อนเติบอยู่ และนอกจากนั้นผู้ใดสิไปรูปโลกบัดนี้ หมายถึงพรหมโลก สมาบัติ รูปฌาน อรูป รูปฌานสี่ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน เกิดร่วมกับจิต ตายเพราะจิตดวงนั้นก็เลยไปท่องเที่ยวรูปพรหม 16 ชั้น ฌานหรือสมาบัติตัวนี้ต้องเกิดร่วมกับจิต จิตจะนำไปพรหมโลก เห็นบ่ บัดนี้ผู้ที่ไปอรูปโลกบัดนี้ ก็จะต้องเจริญอรูปกรรมฐาน สำเร็จอรูปฌาน เมื่ออรูปฌานที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ เกิดร่วมกับจิต จิตก็นำไปสู่อรูปพรหมสี่ชั้น หมุนกันอยู่จั่งซี้ เมื่อเบิดพลังของแต่ละอย่าง คือกรรมแต่ละอย่างให้ผลเบิด ก็ตกจากบ่อนนั่นบ่อนนี่ หมุนกันต่ออีก จั่งซี้นะ คันบ่เข้ามาหาอบายภูมินี่ โดยอำนาจของโทสะไปเกิดเป็นสัตว์นรก เมื่อใช้กรรมในตัวนี้เบิดแล้ว ก็พ้นจากนรก คันบุญเกิดร่วมกับจิต ก็มาสู่โลกมนุษย์ หมุนกันอยู่จั่งซี้ เพิ่นเอิ้นวัฏฏะสงสาร สงสารส้นวงเวียนผลัดเปลี่ยน มันยังเวียนล่องคล่องคือล้อรถยนต์ บ่ห่อนหนีไปพ้น เกิดแก่เจ็บตาย มีแต่วนเวียนติดต่อกันบ่มีแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้โบราณ เพิ่นเลยเอามาเว้าเป็นภาษาอีสานเฮา อันนี้คือหมายถึงการท่องเที่ยวในวัฏสงสาร เพราะจิตเป็นผู้นำไป แต่จะนำไปไหนได้นั้น ต้องมีสิ่งที่เกิดร่วม เมื่อสิ่งใดอันเป็นบุญเกิดร่วมก็ไปสู่สุคติ ถ้าสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตเป็นบาป ก็ไปสู่ทุคติ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน น่าสงสารชีวิตโลกมนุษย์เฮาบ่ ญาติโยมทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมไว้ เฮ็ดจั่งใดจึงสิพ้นจากนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หนึ่ง ระวังอย่าให้ความโกรธเกิดร่วมกับจิต ระวังอย่าให้ความโกรธเกิดร่วมกับจิต ระวังไว้ เฮ็ดจั่งใดมันจะสิบ่เกิด เจริญเมตตา คันเกิดเมตตาแล้วโทสะบ่เกิด จั่งซี้นะ คันเบิดมื้อเฮาบ่โกรธเลย จิตของเฮาก็บ่ลงนรก เห็นบ่ เบิดมื้อเฮาบ่โกรธ บ่สูน บ่เกลียด บ่เคียดให้ไผทั้งสิ้น เจริญเมตตาอยู่ตลอด สงสาร รู้ตน รู้ตนลูก รู้ตนหลาน รู้ตนผัว รู้ตนเมีย รู้ตนพ่อ รู้ตนแม่ รู้ตนพี่ รู้ตนน้อง ไผสิเฮ็ดแนวใดก็เป็นตารู้ตนชาติ คันเฮ็ดบ่ดีแฮงเป็นตารู้ตนแฮง โอกาสลงนรกบ่มีเลย เห็นบ่ เรื่องธรรมะนี่มันเป็นเรื่องพิลึกอีหลีเด้ คันเฮาบ่คิดอยากได้ของผู้นั้น โลภบ่ของผู้นั้น โลภบ่ของผู้นี้ เบิดมื้อว่าซั่นเถาะ จิตเฮาก็บ่ไปสู่ภพภูมิของเปรตอสุรกาย เฮาบ่ได้คิดโลภของผู้ใด คันเฮามีสติอยู่คู่มื้อคู่มื้อ ก้มหนอ เงยหนอ คูหนอ เหยียดหนอ ไปหนอ มาหนอ ล้างถ้วยหนอ ล้างจานหนอ ปัดกวาดบริเวณอะไรต่างๆ ก็กวาดหนอ กวาดหนอ ยืนก็มีสติ นั่งก็มีสติ เดินก็มีสติ นอนก็มีสติ ทำกิจอะไรอยู่ ดื่มฉันอะไรต่างๆ ครูบาอาจารย์ก็ฉันอาหารก็มีสติ เรียนหนังสือก็มีสติ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมีสติสัมปชัญญะ ญาติโยมก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้แหละ ตำพริกก็ตำหนอ ตำหนอ ตำหนอ ปิปิใส่ครกหนอ ปิปิใส่ครกหนอ ก็ตำหนอ ตำหนอ เป็นต้น เฮ็ดอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นจั่งซี้ จิตก็เลยบ่ไปสู่กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เห็นบ่ วิธีรักษาจิตรักษาใจรักษาจั่งซี้ เมื่อเฮาใช้หลักธรรม เรียกว่าความไม่ประมาท มีสติสัมปชัญญะ เผลอบ้างก็เผลอหนอ เผลอหนอ เผลอบ้างก็เผลอหนอ เผลอหนอ มันก็ได้สติกลับคืนมา เป็นต้น เมื่อทำอยู่อย่างนี้บ่อยๆ ชีวิตของบุคคลนั้นพ้นจากนรก พ้นจากเปรต พ้นจากอสุรกาย พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เห็นบ่ วิธีอยู่ อยู่จั่งใดจั่งสิบ่ตกนรก อยู่จั่งใดจิตจั่งบ่ไปสู่ภพภูมิของเปรตอสุรกาย อยู่จั่งใดชีวิตจึงบ่ไป จิตจึงบ่ไปสู่กำเนิดสัตว์เดรัจฉานทั้งเป็น จั่งซี้นะ สัตว์นรกทั้งเป็นก็คือมนุษย์เราโกรธนี่แหละ เป็นเปรตทั้งเป็นคือความโลภ เป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งเป็น ทั้งที่เป็นมนุษย์แต่จิตอยู่ในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน เพราะอำนาจของความหลง เมื่อเราใช้หลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาภาวนามาปฏิบัติ พ้นจากอบายภูมิเลย เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเฮาใช้ชีวิตเนี่ยอยู่จั่งซี้ ไผสิเว้าแนวใดก็ซ่าง บ่ตกนรก บ่ไปเป็นเปรตอสุรกาย บ่ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ถ้าตายเพราะจิตดวงนี้ไปสู่สุคติโดยส่วนเดียว ใส่โลดเด้อ ฝากสุคนสุคนไว้นะ ทั้งญาติโยม ทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์ ญาติโยม ทุกคนทุกคน ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นทำอะไรให้มีสติ แล้วทุกอย่างจะสมบูรณ์ทุกประการ เอา ส่ำนี้แหละเนาะ <laughs> เข้าใจตัว นี่บทสรุปใช้ชีวิตในโลกมนุษย์บ่ตกนรกเป็นแนวนั้น อ้าว มื้อนี้ผู้กอบมาแล้วบ่เนี่ย เออ เนาะ พระครูสุนทร สุนทรแปลว่าดีดี เนาะ สุนทรแปลว่างาม แปลว่าดี เนาะ เหลียวบางคนคือเป็นจั่งใดบุล่ะ ลางเทื่อก็หน้าบูดบูดอยู่เนาะ พระครูสุนทรอิหยังเกาะ ฮะ สุตานุกูล เบิ่งแยงปริยัติได้ สุตานุกูลนั่น เอื้อเฟื้อการศึกษาธรรม <laughs> เด้อ แต่ว่าเพิ่นเทศน์ไคเติบอยู่ต่อคู่มื้อนี่เนาะ สวดก็ไคเติบอยู่ สมชื่อสุนทรอยู่ แล้วก็สิ วันที่เท่าใดเกาะ ฮะ ไปรับไหม เดือนใด 28 กุมภา พระครูสัญญาบัตร ในตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ อีกจักปีจักใดจังสิปรับวุฒิเป็นเจ้าคณะตำบล เนี่ยเพิ่นให้ก่อน อันนี้ จังสินะ เด้อ หลวงตาเลยคิดว่า โอ้ย ว่าซั่น มื้ออื่นมื้อฮือ มื้อนี้วันที่ 29 เนาะ วันที่ 31 พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณเฮาก็สิได้ไป ให้พระครูปริยัติวีรพรพร้อมคณะก็สิได้พาไปหาหมออีก เดี๋ยวนี้หลวงพ่อมันก็มาพักอยู่บ่อชะเนง อยู่วัดบ่อชะเนง แต่เที่ยวออกเที่ยวเข้าโรงพยาบาล พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ โอ้ย มาหาเป็นผู้เฒ่าเนาะ บ่ว่าผู้ใด หลวงตาก็เพราะหลวงตา <laughs> ไหล่ติดนี่แฮงคัก ใส่แต่ละบาทจวดเลยว่าแม่นอีหยัง ใส่แต่ละบาทนี่จวดเลย แขนติดก็ดี <laughs> เนาะ เพราะฉะนั้นมื้อแลงเด้อ ประมาณ 4 โมงแล้วเตรียมเด้อ มาหาเกาะ ปู่เกาะพระครูสุนทร หลวงตาสิพาไปกราบหลวงพ่อเจ้าคุณ พร้อมคณะจักเก้ารูป 10 รูปเด้อ ให้ไปถวายสักการะเพิ่นจักหน่อย ให้ปู่เกาะไปถวายสักการะ แม่ใหญ่อ้วนเนาะ เป็นต้นซะ นั่งอยู่เคียงกันก็ดีเนาะ <laughs> อากาศเย็นเป็นแนวหนึ่ง อากาศร้อนก็เป็นอีกแนวหนึ่ง โลดบ่คือกันอีหลีหยังว่า ยามอากาศเย็นโลดคือโลกมันติดแอร์เนาะ <laughs> คือโลกติดแอร์ <coughs> ไปอยู่หม่องใดก็คือท่อแอร์มันเย็นเฉยเฉยว่าซั่นเถาะเนาะ <coughs> เป็นตาสงสารมนุษย์เฮา บ่มีสิทธิ์หยัง ฮ้อนก็อดก็ทน หาให้มันเย็นเอา คันมันหนาวมาก็หาความอบอุ่นให้มัน <coughs> บ่มีสิทธิ์จะไปสั่งการ เฮาสิสั่งการว่า ให้โลกนี่เป็นไปดังใจเฮานี่บ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาเนาะ <coughs> อ้าว ก่อนอื่นก็มื้อนี้บ่เว้าหลายดอกเด้อ เว้าน้อยๆ เบิ่งนาฬิกามัน 7 โมง 34 นาทีละ หากก็ตีระฆังแก้งแก้งของโรงครัวเนาะ